สู้
แก้วตาพอเนี่ย
เขา
อะไรอะโจโล นี่นี่กวินพอเพพอเพ
คู
เดี๋ยวฮะโจโล โจโลเดี๋ยวตีนะ อุ๊ย ครูมา อุ้ย ยาอรพินนี่นะ บอกว่าเฝ้าครูเฝ้าครูครูมาแล้วอย่างมาบอกนะ นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ครูยังไม่ได้สอนเลยค่ะ จะรีบไปไหนคะโจ๊ะโละ หรือไม่อยากเรียนกันแล้ว
บ่เฮียนก็ได้กะครับครู แก้วตา บอกจันแหละครูบะสอนแล้ว นักเรียนทำความเคารพ
ฮ่าเฮ้อ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวครูจะหักคะแนนพวกเธอทุกคนเลย
อุ้ย
เอาล่ะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ พูดตามครูค่ะ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ